รถใหญ่สไตล์ผู้บริหารผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะสำหรับเจ้า Nissan Teana คันนี้นะคะ สองร้อย เอ็กซ์ แอล ลูกค้าขาคันนี้นะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับคันนี้เจ้า Nissan Teana นะคะ คันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาดูหน้าตากันนะนี่ กระจังหน้าค่อนข้างใหญ่และคันนี้นะคะ มีชุดแต่งให้แล้วรอบคัน มี keyless กุญแจให้แล้ว ออปชั่นทุกอย่างครบแน่นอนค่ะ ภายในหรูหราสวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้จะมีพรมให้เรียบร้อยและภายในเป็นลายไม้นะคะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้ม ทุกอย่างมีให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ มาดูข้างหลังนะคะ ก็ยังมีช่องแอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเปิดแอร์จากด้านหน้าเนาะ เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ มีให้แล้ว สี่ จุดค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระค่ะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่จริงๆ และไฟท้ายที่มาแบบใหญ่มากๆ ลูกค้าค่ะ กับ Nissan Teana กับราคาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นระบบ Push Start อ่า เบาะหนัง keyless กุญแจ ออปชั่นครบ ออปชั่นเต็มจริงๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เจ้า Nissan Teana ชุดแต่งรอบคัน ออปชั่นเต็ม ออปชั่นเยอะ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะคะ วันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด รีบติดต่อนะคะ เพราะว่าราคานี้เราปรับมาภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ